<sighs> ถ้าใครตามข่าวสารในวงการ K-POP มาบ้าง โดยเฉพาะของฝั่ง Girl Group ก็น่าจะได้ยินข่าวนี้กันบ้างแล้ว นั่นคือเรื่องของชินจียุน สมาชิกของ Weeekly วง Girl Group ที่เดบิวต์มาอายุไม่ถึง 2 ปีดี ได้ยุติบทบาทในฐานะสมาชิกของวง ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวมาบ้าง ก็คงจะพอทราบมาว่าตัวเธอนั้น ได้พักกิจกรรมจากโรควิตกกังวล ซึ่งก็เป็นมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ก่อนที่เหมือนว่าอาการจะดีขึ้นในช่วงต้นปีนี้ แถมยังเริ่มไปออกรายการถ่ายทำกับสมาชิกวงแล้วด้วย แต่สุดท้ายก่อนที่พวกเธอจะ comeback อย่างเป็นทางการไม่กี่วัน ต้นสังกัดอย่าง IST Entertainment ได้มาแถลงว่า เธอจะต้องพักกิจกรรมวงอีกครั้ง เนื่องจากอาการวิตกกังวลนั้นกลับมา แต่ผมและ Daily คนอื่นๆ ก็ยังรอคอยอยู่เสมอ โดยเชื่อว่าอาการของเธอจะดีขึ้นในไม่ช้า แต่สุดท้ายจากแถลงการครั้งล่าสุดของ IST Entertainment ในวันที่ 1 มิถุนายน เราก็ได้ทราบว่าอาการของเธอมันหนักกว่าที่พวกเราคิดไว้มาก และทางที่ดีที่สุดก็คือการออกจากการเป็นสมาชิกของ Weeekly นั่นเอง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากให้เกิด เพราะทุกคนรู้ดีว่าจียุนพยายามอย่างหนักขนาดไหนในเส้นทางอาชีพของไอดอล และถ้าใครเคยเข้าไปดูที่หน้าเพจของช่อง Thumbster ก็จะรู้ว่าจียุนเป็น My Main ของผมใน Weeekly นั่นเอง และผมก็รู้ดีว่าเด็กคนนี้มีความสามารถมากขนาดไหน เธอคือไอดอล all rounder ที่ทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ร้อง เต้น แรป จนกระทั่ง produce เพลง แถมยังมี skill วาไรตี้ไม่ธรรมดาจากลักษณะนิสัยที่เฮฮาของเธอ จนผมถึงกับมั่นใจว่าวันหนึ่ง ผมจะได้ทำคอนเทนต์ Thumbs My Main เกี่ยวกับเธออย่างแน่นอน แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปจนได้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับผมที่ต้องเสียใจกับการตามไอดอล แต่ตั้งแต่ตาม K-POP มา เธอคนนี้น่าจะเป็น My Main คนแรกที่ต้องยุติบทบาทในฐานะไอดอลหลังจากเวลาเพียงไม่นาน มันช่างเต็มไปด้วยความเสียดายและเสียใจ แต่ก็ต้องเข้าใจว่านี่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่าแม้จะไม่ต้องอ่านจดหมายจาก leader ของวงอย่างซูจิน ก็พอจะรู้ว่าสมาชิก Weeekly คนอื่นๆเสียใจขนาดไหน เพราะพวกเธอฝึกด้วยกันมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน แต่สิ่งที่ทำได้ต่อจากนี้ก็คือต้องก้าวเดินต่อไป โดยสมาชิก 6 คนที่เป็นตัวแทนของวันในสัปดาห์ที่เหลือ ก็ต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในวันพุธให้ได้ โดยไม่ลืมเลือนช่วงเวลาดีๆที่มีให้กัน 7 คนตลอดที่ผ่านมา และสำหรับผมเองถึงชินจียุน ก็ขอให้เธอพักผ่อนอย่างเต็มที่ มีสุขภาพที่แข็งแรง กลับมาเป็นเด็กที่สดใสเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอีกครั้ง และถ้าได้เจอกันใหม่สักวัน มันก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
You have to write me 혹은 text me. 날 숙제같이 느끼지는 말아줘. 우리 멀리 있어도 마음이 통하면 돼.